สวัสดีครับทุกลูกคนยาบ้านนานะครับวันนี้กะเดียว นะครับที่พาพี่น้องเขามาเอาสายบัวไปแกงครับพี่น้อง นะครับเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ พอเขาเห็ดอันนั้นนี่เสร็จนะครับทีนี้ก็นะครับ สายบัวขึ้นเลยมาเลย พญา
ครับ
มานี่มานี่ พอพญามาอีกแล้วพี่น้องนะครับนี่ เก็บสายบัวไปแกง ถอดเกือบดึงถึงบ่
พูดถึง
นี่ถึงเอามือดึงถึง เก็บสายบัว เดี๋ยว เอาดึง ไม่ต้องลงไป ถึงบ่
เอาอีกบ่
นี่ ดึง เอาไปหนึ่งโอ้งาบ่
เอา
เปิด บ่ขี้ไล่เด้
ติดเกมอยู่
เปิดพุ่นน่ะ อึ๊บเอาจักสาย
เอาหก
มื้อนั้นแจงจักสายมื้อ
เงิน
นั้นแมงแจงจักสาย
ประมาณ10สาย
ทิปจังไหนบ่เป็น พญา อึ๊บโอ้
ตกน้ำ
พุ่นน่ะ บ่ขี้ไล่ ได้จักสายแล้วมื้อนั้นพ้องแจงจักสาย
ประมาณ6-7สาย
ว้ายื้อเอาไหม ยื้อถึงบ่
เอาตีนเลยบ่
<laughs> บ่ไปเอาไม้มา
โอ้
เร็วๆ นะบรรยากาศนะครับเด้อ ครับผมจะเป็นชิ้นชายเล็กน้อย เล็ก นะครับ บ้าที่เอาไม้มาเร็วๆเศร้าเล่นเกมก่อน นี่ครับงามๆ ก็ยาวอยู่พญา สิเห็นไหม อีก ฉลาดอยู่ตัวนี้แม่ อันนั้นมันล่มบ่ละเอานั่นละสองอันนั่นละพอ อีก เอาไปตำน้ำ สุเคยกินตำบ่ เดี๋ยวกำลังมา ปลาจี
ขาด
พอ ไปเช่นนี้ไปให้แมงแกง เปิดยกโชว์ดูยกโชว์ดู โอ้แกงสายบัวพี่น้องผู้ใดอยู่เมืองนอกครับพี่น้องอยากกินแกงสายบัวนะครับนี่ล้างดีๆก่อนนั่น จุ่มน้ำดีๆ
เมฆชนะแล้ว
นะครับ
3
ขี้ไล่ว่าได้ประโยชน์อย่างไรมันนี่
ชนะ
เป็นตะเกียมนะมึงนะ โอ้ผมเตะเบิดมือเลยพี่น้อง ไปเอาไปแกง
3-2เป็นไงอะเมฆ
มาเอาไปแมงแกง ถือไป
แค่นั้น
สุกินแกงเป็นป่ะนี่
เป็น
ไปมา
ขึ้นปลากระป๋อง
แกงแกงใส่ปลากระป๋องมา นี่ครับปลูกดอกไม้แล้วนะครับพี่น้อง ปลูกประดับ หน้าสวนนะครับเพราะมีดอกไม้หน้าสวนน้ำ แล้วก็คลอกขี้เละ เอาไปแกงเอาไปแกงเร็วๆแกงสายบัว ใส่ปลากระป๋อง เขามีปลาทูอยู่ด้วยล่ะ กำลังซักผ้า พี่น้องเสียงแข็งบุญเสียงเครื่องปั่นไฟแล้วอะ ไปแกง บรรยากาศนะครับผมยังที่ละเบิดมือเลยพี่น้อง ไปแกงนะพี่น้อง คือหลังลูกพวกหญ้าหอมได้ไพ่เบื้องหลังบ้านน้ำครับพี่น้อง หมกนอนอย่างเดียวอ่ะครับยายนางเถอะ นอนอย่างเดียว คือบ่แปดเราเพิ่นมารถเอามาไกลนี่อยู่บ่
อยู่
อยู่เอามาอีกรถ
ก็เปลี่ยนเราคนพันธุ์มาหรอกเด้
เดี๋ยวต้นไม้เมื่อนั้นเขาเอาไปปลูกยังมาปลูกอยู่
นี่เก็บพอบักแตงไว้นะ นี่นะ
หาย
ไม่คนกินเยอะหนูเนี่ยนะ
นี่นะ หนูวะ
โอ้ยอีหลอกเนี่ย
เออพอกินเมิดเลย
หลอกมาลง หลอกมาลงมากพี่
เบิดทุกอันเลยอ่ะ
นี่จะแตงแนวเงินมากิน
มึงพอแตงอีหยัง
แตงกวา
โอ้
เอาก็ได้พอแตงกวา
แม่กระเพาะร้องเบิง
แกงกลัวมันภาพก่อน
ไปจังซี่ ถ้าขาอยู่
เอาอันบักเขียบักพริกนะพอนะ พอเพิ่มอีกกว่ามันสิ
ทายงานอยู่สิ
ฮะ
ทายงานอยู่
พอเพิ่มอีก เสียว่าตุ่มๆพวกกระยะนั่นนะ
ไม่อยาก
มีกาดอีกบ่ เอาปุ่นเหล้าปุ่นเหล้าติดพ่อใหญ่อัน ปุ่นนะ เหล้าติดอัน
ปาวันนะ
ของป้าอ้วนปุ่นน่ะละ
มาเอาจาก3-4 คัน
ให้มันพอกัน อันนี้ก็เกิดอีกได้เสียเนี่ย
หัวดีแต่ว่า
เกิดอีก หัวบ่ แกงเบิดนี่ได้สิ
บ่
เมื่อนั้นเสียคือแจง
แกงน้อยเดียว3 เส้นก็พออย่าไปแกงหลายมันบ่แซ่บ
บักพญาคือว่าเอาจาก แม่แจงตั้ง5-6 เส้นกัน
โอ้ยว่า
ตำก็แซ่บด้วยวัน
แกงหมอใหญ่ๆไหม
บ่
ตักกินเล่นเด้อ
นัวมันบ่
มันบ่แซ่บเด้ แกงหน่อยๆบ่แซ่บ
ปลาทู บ่มีปลากระป๋องแกงปลาทู
แล้วเขาชื่ออะไร
เดี๋ยวให้พญาไปซื้อให้ พญาไปซื้อปลากระป๋องเด้อ
ครับ
แล้วบักขี้ไล่
เอามา
น้ำแข็งพร้อม
เออเอามาสุกยางเอามาสุกยางปะ
สองป๋อง
2 ป๋องแล้วก็น้ำแข็ง20 บาท
ที่เหลือ10ที่เหลือ10
ที่เหลือเจอตับ พญาเรียน
พี่เหลือซื้อขนม
อ้วนบ่ตำร้องเบิ่งเนี่ย ตำที่น้ำปลาแดกเฮายังบ่ปลาแดกโหน่งเฮาน่ะ เอาไว้อ้ายได้ดิโชว์ไอ้โชว์ฝีมือได้ยินบ่ ตำมึงก็เฮ็ดอีกอย่างหนึงเอาสั่นจังซี่นะเวลาตำ
จะแยกข้างไว้ดอก
เฮ็ดไปโลดไอ้ดิตำโชว์ฝีมือเดี๋ยวมึงเคยกินหรือยังไประหว่างที่เฮานะครับรอแจงบอลแล้วแจงสายบัวอยู่กันนะครับมาข้างหลังพี่น้อง ตัวนี้ก็ นะครับ หอม อ้วนเอาฉี่ไก่มาโรยเด้ออ้วน ฉี่
ไว้เปล่าใจมัน
เออ
ละลายก่อน
อันนี้ก็จะเป็นหอมแบงแล้วก็สิมีหอมหัวแดง แล้วหมู่ที่เฮานี่แต่งไว้นี่ก็เดี๋ยวไว้ถ้าแปะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ นี่ก็ปลูกหอม นะครับใส่กระถาง พวกบักพริกบักเขือเกลือ แซ่บบ่อ้วนครับว่าอันนี้แกงมันบ่ อันนี้เขาเรียกว่าแกง
ยังใส่บัว
กินปลาแดกนี่บ่น้อยว่า เปิดมีหอมบ่ล่ะ คือบ่ใส่
ใส่ให้หอมแดง
ทุบแล้วติ
ปาดใส่เลย
มันแหล่บ่นี่หอม
บ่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 แหละ
สาเฮาบ่แหล่แม่นบ่เอาคือเข้าท่าแท้ อันใดที่ตำ
อันไหนนะ
ปลากระป๋องจักป๋องนี่
สองอัน
มาตรฐานอีหลีไว้อยู่อ้วนแหมสุดยอดเลยว่ะต้มน้ำกาแฟเด้ออ้วน อันนี้หักอีกเด้ออ้วนนี่ อ้วนปาดอีกเครื่องนึงเด้อนี่
มันยาวโพดติ
แม่น มันยาวโพด เดี๋ยวพา FC ไปเบิ่งแปลงผักก่อน กำลังปลูกผักอยู่พุ่นล่ะครับหลังสวนพุ่น นะครับตัวนี้ก็สิเป็นหอมแบง สามแปลงนะครับพี่น้อง หอมแบงแล้วก็สิเป็น นะครับ แปลงผัก อันนี้เป็นหอมแดงหอมแดงนะครับนี่ขึ้นลักษณะแบบนี้ หอมแดง นะครับมื้อนี้เตรียมไว้จะปลูก นะครับอันนี้จะเป็นผักชีลาว ผักชีจีนผักชีลาวนะครับ หอมป้อมบ่คนอุดรอุดรเอิ้นหอมป้อมผักชีลาวข้างหน้านะครับ ตัวนี้ที่เป็นคะน้านะพี่น้อง นี่ คะน้าแล้วก็ไอ้ กวางตุ้ง บ่พี่น้อง พวกกวางตุ้งนะครับนี่ บานเบี้ยมันเสร็จแล้วเราก็สิเอาไป แปะนะครับแปะหมู่นี่แหละนี่ แปลงหมู่นี่นะครับพี่น้อง บานเบี้ยเรียบร้อย นะครับ คะน้า ผักชีลาวผักชีจีน อันนี้ก็เป็นหอม ก็หอมถ้าเฮาลกไปขายเฮาก็เอาแนวมาแปะต่ออีกนะครับ นี่แปลงดิน นะครับดินทรายนะครับล้วน ตัวนี้ก็ สิเอาพวกผัก สลิด กินหน่วย นะครับมาปลูกแล้วก็ผัก ไอ้เอียงก็ อัน เขาเอื้อนว่าผัก ข้าวสารนะครับผมจะมาปลูกใส่ต้นไม้ น้ำชิวนี่แหละผักข้าวสารกับผักสลิดกินหน่วย กินหมากนะครับสั่งมาแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็จะปลูกเงาละ2ต้น2ต้น2ต้นไปนะครับพอมันขึ้นน้ำต้นไม้ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เห็นป่ะพี่น้อง ผักไอ้ สลิดกินหมาก นะครับผักข้าวสาร แล้วก็ สิมีผักสลิด ไอ้กินดอกหมู่เกษตรยักษ์นะครับแต่ว่าสิไปปลูกไว้แปลงผักข้างนอกนะครับโน้นกลางข้างนอกสวนเฮา ที่ว่าเฮากำลังปลูกผักกันแหละพี่น้อง อันนั้นคือสลิดกินดอกเขามักกลางแจ้งนะครับหมู่ดอกซ้ำกำปั้นเฮานี่ผมเคยปลูกอยู่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นผักแป้นกำลังปลูกแล้วผักแป้น เปิดงามครับก่อน อันนี้ก็แซ่บด้วยพี่น้องนี่กินกับลาบ นี่ กินกับลาบนะครับ อันนี้บ่ทันได้ปลูกหยัง ต้องเอาไอ้พวก ไอ้นั่นมาปลูก ต้นไอ้ อิหยังอะที่เขาจะใส่ลาบไอ้ก้อยกุ้งอะพี่น้อง อันนี้ขิงแข้งนะครับพี่น้องขิงแข้ง อันนี้เอาน้ำจลุกขอน้ำเพิ่นมา ขิงแข้ง นี่ มันกำลังออกคนนะเห็นไหมพี่น้อง กินได้ด้วยนี่ขิงแข้ง นี่ ขิงแข้งเห็นปะ กิน กับซุปน้ำหมอกน้ำไม้ได้เบิดแล้วครับขิงแข้ง กำลังออกหน่อเพียออกดอก พี่น้อง ออกดอกเต็มเลยเพีย อันนี้เอามาจากสระแก้ววัฒนานครนะครับนี่ เขาเรียกว่าขิงแข้ง กำลังขึ้นนี่ครับแม่นมีอยู่4กอ อันนี้ กระปลูกเมื่อวานนะครับแค่อยู่ข้างนอกพุ่นแปลงผักประมาณ 30-40 ต้นเป็น แค่ดอเด้อพี่น้องแค่เตี้ยนะครับเดี๋ยวพี่น้องเขาจะเบิ่งอยู่ข้างนอกผมปลูกเมื่อวาน นะครับ ปลูกเมื่อวาน นะครับเมื่อวานก่อน แค่ดอมันที่ต้นน้อยๆก็เป็นดอกแล้ว นี่ก็จะเป็นตะไคร้ใบมะกรูด ความคุณอันนี้ก็ กระเพรา เป็นกะเพรา นะครับ กะเพราโคกเลยเด้นี่ กะเพราโคก หมู่นี้ก็เดี๋ยวสิเอาผักสลิด ผัก นี่แหละสลิดดอกไอ้กินนัวหมากมาใส่ นี่ อันนี้ผักอีตู มะเขือ นี่ผักอีตูเอามาปลูกนะครับนี่กำลังติด ผักอีตูก็มีด้วยเอาผักอีตูบ่ เจ้ เบี้ยผักอีตูกำลังขึ้นเต็มเลยพี่น้อง เบี้ยผักอีตูกำลังขึ้น ขิง ก็มาปลูกไว้เลยพี่น้องเบี้ยกำลังขึ้น ขิงนะครับพี่น้อง ต้นขิง นะครับ นี่เห็นบ่ ขิงเด้อนี่ ขิงเขาเฮ็ดขนมเส้นนะพี่น้องปลูกทิ้งๆไว้โดนๆได้เฮ็ดดอกให้มันแพร่อยู่นี่แหละ มันแพร่อยู่นี่ ต้นเบี้ยผักอีตูกำลังขึ้น มันหล่นนะครับพุ่นน่ะ ที่มันมีของเก่ามันอยู่นี่มันก็หล่นอยู่นี่ พุ่น บักนงบักนาวนะครับเต็มเลย บักเขือ ผักอีตู ไปผักกันกระปอกกะเพรา นะครับ หลายอย่างพี่น้อง เอาบักพร้าวตัวนี้ก็นั่นเป็นหน่วยเถอะพี่น้อง นี่ครับปลูกเบี้ยผักอีตูกำลังขึ้นเต็มเลยพี่น้อง เหยียบบ่ได้ <laughs> นะครับ กับบรรยากาศโดยรอบนะครับ เราจะกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องนะครับ อันใดพวกที่วันเป็นไอ้ นี่แหละบ่ได้จะพอดอกผมจะมาปลูกใส่อันนี้เลย พวกไอ้ ผักสลิดกินหมากแล้วก็ผักข้าวสารนะครับ เดี๋ยวเอามาปลูกเบิ่งก่อนจัก 10-20 ต้น นะอ้อมนี่แหละ บริเวณตรงนี้เลย ใกล้ๆเฮานั่นจัง ต้นอันผักกะเดา ผักกะเดานั่นก็ มีตออยู่ 4-5 หังเลยพี่น้อง ปีนี้คือเก็บบ่ได้ดอกนอกจากเฮาจะเอาตอออก ไอ้สะเดาไว้ถวายเฮา นะครับ ตอนนี้ก็บ่ายๆโมงแล้วพี่น้องเด้อ นะครับ จังนะครับ ไปเบิ่งกันคลิปหน้านะครับผม